ครับ อันนี้ก็ลองทำดูนะฮะ เป็นแค่โมเดลอยู่เนาะ มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ทำเป็นโมเดลนะ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะสวยกว่านี้ อันนี้เป็นก้านอ้อนะครับ ขนาดประมาณ สิบสอง มิลนะครับผม นี่นะครับ ดูมันดูหน้าตามันดูแปลกๆหน่อยเนาะ เออ มันซูมกันไปได้ เออ มัน มันไม่สามารถโฟกัสได้ อ๋อ มันเป็นถ่าย เอ่อ กันสั่น มันไม่สามารถโฟกัสได้ นี่นะครับ วิธีการทำก็นี่นะฮะ หาดอกสว่านมาแบบนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่าดอกสว่าน เจาะไม้หรือว่าเปล่าอะไรนะครับนี่นะฮะ แล้วก็นี่ครับ อันนี้สว่านเจาะไม้ อันนี้สว่านเจาะเหล็ก อะไรที่อยู่ในมือใกล้ๆมือผมก็คว้ามาหมดนะครับเนี่ย คว้ามาเสร็จปุ๊บนี่ครับ อันนี้ก็เป็นใบมีดคัตเตอร์ที่มันหักไปแล้วนะครับ ผมหักออกมาแล้วก็เอามาเสียบกับ ปลายคันชิงหลิว แล้วก็พันนี่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นสำลี ชุบกับ อะไรนะ ตัว ก้านคาร์บอนนะครับ พอใส่กาวร้อนมันก็จะแข็งๆ อันนี้นำร่องนะครับนำร่องด้วยตัวนี้ แล้วก็คว้านด้วยตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาคว้านด้วยตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ มันก็จะเท่ากับรูนพอดีนะครับ มันคือ มันคืออะไรดูนะครับ ใช้มือเดียวแกะนะครับ ปุ๊บนะฮะ โอ้โห แน่นจังเลยอ่ะ อือหือ แน่นมาก อือหือ แกะไม่ออก อุ๊บ อืม ออกมาแล้ว อืม ออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เป็นที่ใส่ทุ่นนะครับ คลาสสิกมาก อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวดูนะฮะ ฝั่งนี้ เราจะแกะฝั่งนี้ออก นี่ไงครับ ออกมาแล้วครับ นี่ดูครับ วับ นี่ นี่นะฮะ ทุ่นขนาดประมาณ เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวเทียบความยาวกันนะครับ ยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่ เซนนะฮะ ประมาณ ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ เซน เป็นงานไร้สาร นี่ส่งไปให้พี่ใหญ่นะ ที่อยู่ที่เชียงใหม่ พี่ปราโมทนะครับ นี่ ใส่เข้าไปฟุบนี่ แล้วก็ปิดจุกมันไว้ มันจะแน่นหน่อยนะฮะ จุกมันแน่นมาก ปิดนี่ ปิดหัวท้ายครับ นี่ นี่ทำมาให้ดูนะฮะ ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆฮะ นี่ นี่ สวยไหมครับ ที่ใส่ทุ่นแบบคลาสสิก แต่อันอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่ผม ลองทำดูนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีการใส่ลายลงไปนะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าตัวนี้นะครับ อะ จะทำเป็นสินค้ากันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน เราจะทำขายได้ไหมเนี่ย แค่ดึงมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ ออกมาแล้ว <laughs> นี่ เห็นไหมครับ อย่าไปดูข้างหลังนะฮะ ข้างหลังมันจะลกๆหน่อยนะครับ ดูแค่นี้พอนะครับ นี่ฮะ ทุ่น เนี่ยที่ทำขาย ดอกละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับ ที่มันแพงก็แพงเพราะไอ้เครื่องข้างหลังเนี่ยนะครับผม เครื่องนี้แพงมาก <laughs> เครื่องพ่นสีนะฮะแพงมาก <laughs> นะครับ นี่ เอาละครับหนึ่งร้อยบาทไม่แพงนะเอานี่ดูนะฮะเผื่อผมทำสวยเดี๋ยวผมจะส่งให้เพื่อนๆแบบนี้นะครับ แต่ใส่ท่อแบบนี้นะใส่ท่อ พี วี ซี แบบนี้ไปนะครับเนี่ยท่อดำๆเนี่ยไป นู่นนะท่ออยู่ข้างบน ยาวๆเพิ่งสั่งมานะเห็นไหมฮะมีอ้อเยอะแยะเลย พร้อมเดินทางครับ ขอเวลาทำเจ็ดวัน เจ็ดถึงแปดวันนะฮะ ให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นเป็นแนวนะเผื่อคนที่ทำทุ่น ทำเป็นแพ็ค packaging ตรงนี้เป็น packaging ใส่ได้ ใส่ได้แค่ดอกเดียวนะ เพราะอ้อผมมีใหญ่สุดแค่นี้นี่ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะนี่อันเดียวกันเลยผมเอามาเจาะ เอามาคว้านไส้ในมันออก โอเคขอบคุณครับ <laughs> Fishing is my life ขอให้มีความสุขกับการตกปลานะครับ ขอให้มีความสุขสนุกกับการพักผ่อนในการตกปลาจ้า